องสามสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน สี่พัน บาทภาคสี่ ส่องสามสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน สี่พัน บาทภาคสี่ สวัสดีครับ ผม Team Review นะครับ และแล้วก็มีภาคสี่จนได้นะครับ กับ สอง สามสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน สี่พัน บาท ก็เพราะว่ามีสมาร์ทโฟนหลายรุ่นในงบนี้ที่น่าจัดนั่นเองครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่นแรกกับรุ่น Wiko view สี่ มีราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคต่ำนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล สองร้อยหกสิบเก้า พิกเซล per inch อัตราส่วน ยี่สิบต่อเก้า ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio เอ ยี่สิบห้า Octa Core ให้แรมมาที่ สาม กิก ส่วนรอมให้มาที่ หกสิบสี่ กิก เพิ่มได้ด้วย micro เอส ดี card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เอ ไอ Triple Camera มีทั้งกล้องตัวที่หนึ่ง เป็นเลนส์ bokeh ความละเอียด สองล้านพิกเซล กล้องตัวที่สอง เป็นเลนส์ main ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สาม เป็นเลนส์ Super Wide Angle ความละเอียด แปดล้านพิกเซล เก็บมุมมองกว้างสุด หนึ่งร้อยสิบสี่ องศา ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปดล้านพิกเซล รองรับระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth สี่จุดสอง มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Micro ยู เอส บี ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ มาต่อกันกับสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน สี่พัน บาท รุ่นที่สองกันเลยนะครับ กับรุ่น Infinix hot สิบ รุ่นแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคต่ำนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที Punch Hole Display ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ พิกเซล สองร้อยหกสิบเก้า พิกเซล per inch ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี เจ็ดสิบ Octa Core ให้แรมมาที่ สี่ กิก ส่วนรอมให้มาที่ หกสิบสี่ กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro เอส ดี card ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว เอ ไอ Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สองเป็นเลนส์ macro lens ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพระยะใกล้สุด สี่ เซนติเมตร กล้องตัวที่สามเป็นเลนส์ bokeh lens ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล กล้องที่สี่เป็นเลนส์ เอ ไอ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่ด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า มีระบบเสียง ดี ที เอส รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Micro ยู เอส บี ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบการชาร์จแบบ ห้าโวลต์ สอง แอมป์ครับ มาถึงสมาร์ทโฟนสเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน สี่พัน บาท รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ กับ POCO M สาม รุ่นแรม หก กิก POCO M สาม รุ่นแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ Dot Drop Display ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Full เอช ดี Plus ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกหกสอง ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ สี่ กิก ส่วนรอมมีให้เลือกแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ที่ หกสิบสี่ กิก และแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็ม อาร์ ยู ไอ สิบสอง for Poco โดยเฉพาะครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ลดแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ลดแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้อง Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ลดแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ลดแสง เอฟ สองจุดศูนย์ห้า มีลำโพงเสียงแบบคู่ Dual Stereo Speaker มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง ให้แบตเตอรี่จุใจถึง หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สอง สาม สมาร์ทโฟน สเปคครบเครื่องราคาประหยัดน่าจัดในงบไม่เกิน สี่พัน บาท ภาค สี่ ก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับ ถูกใจรุ่นไหน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ